สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับวิธีการ ใส่หมายเลขหน้านะครับใน Microsoft Word นะครับ ในกรณีที่ Microsoft Word นะครับเราพิมพ์รายงานนะครับเราพิมพ์รายงานเรา อยากจะใส่หมายเลขหน้านะครับของเอกสารนะครับนะเอกสารนะครับ ทีนี้ในเอกสารนะครับนะมันก็จะมีเป็นบทใช่ไหมครับเป็นบทไปนะครับ เราต้องการที่จะใส่หมายเลขหน้านะครับนะก็คือนะครับเราต้องการใส่หมายเลขหน้าก็คือ ในบทที่1นะครับเราไม่ต้องการใส่หมายเลขหน้านะครับแต่ว่า เราจะให้มีหมายเลขหน้าต่อมาในหน้าที่2นะครับนะ โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับวิธีการก็คือนะครับ ขั้นที่1นะครับนะขั้นที่1ให้เราใส่หมายเลขหน้าเข้าไปก่อนนะครับก็คือไปที่แทรกนะครับ จากนั้นนะครับก็ไป เลือกนะครับ ก็คือนะครับ ใส่หมายเลขหน้านะครับตรงนี้นะครับ ขั้นต่อมานะครับเราก็จะเลือกนะครับว่าเราจะใส่หมายเลขหน้าตรงไหนนะครับนะ จะใส่ด้านบนนะครับด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาก็แล้วแต่เรานะครับนะ เพราะว่าผมใส่ด้านบนนะครับนี่ ด้านบน นะครับ มุมขวานะครับนะ ทีนี้เมื่อเราใส่หมายเลขหน้านะครับนะเนี่ยหมายเลขหน้าโอเคผมใส่ด้านล่างเนาะนะครับด้านล่าง หรือด้านบนก็ได้แล้วแต่เราเนาะเราสามารถปรับแก้ได้นะครับนะผมใส่ด้านล่างก็แล้วกัน นะครับ ผมใส่ไปด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้เนาะนะครับหรือจะใส่ด้านบนก็ได้ถ้าจะใส่ด้านบนก็คือก็ลบออกนะครับนะ แล้วก็ ไป แก้ไขหมายเลขหน้าเนาะนะครับนะ ถ้าสมมติเราจะใส่หมายเลขหน้านะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนนี้ ปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับนะตัวนี้นะครับเราก็จะมีหมายเลขหน้าขึ้นมานะครับ ผมก็ใช้ตัวโตๆกันแล้วกันจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับนะ ทีนี้นะครับหมายเลขหน้าก็จะใส่มาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับมีกี่หน้านะครับมันก็จะใส่ให้หมดนะครับนะ ทีนี้นะครับเราก็จะมานะครับ เอาหมายเลขหน้าตรงนี้ออกนะครับนะจริงๆง่ายมากเลยนะครับนะ ก็คือนะครับเราไปที่นะครับ กดตรงออกแบบตรงนี้นะครับนี่ออกแบบนะ ติ๊กคำว่าหน้าแรกต่างกันนะครับ เนี่ยเราติ๊กหน้าแรกต่างกันนะครับหน้าแรกไม่มีใช่ไหมครับก็จะมีนี่หน้าที่2มีละนะครับนะ3 4ใช่ไหมครับ5นะครับนะ ทีนี้นะครับมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมานิดนึงนะครับนะ เราก็ไม่อยากให้มีหมายเลขหน้า ที่นี่ใช่ไหมครับ ที่นี้เนี่ย คือตัวนี้จะเป็นบทที่2นะครับบทที่2นะครับบทที่2นี้เราก็จะบอกว่า เราไม่อยากให้มีหมายเลขหน้านะครับนะ พูดง่ายคือมีนั่นแหละแต่ว่า ตัวนี้ก็จะเป็น6ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับนะทีนี้วิธีการนะครับวิธีการอันนี้เป็นเทคนิคนะครับนะวิธีการ ก็ขั้นที่1นะครับนะเราจะต้องทำการแบ่งหน้านะครับแบ่งส่วนซะนะครับ เราก็ไปนะครับทำการแบ่งนะครับนะอันนี้สำคัญนะสำคัญมากด้วยนะครับไปที่ การ จัดการเนาะเค้าโครงนะครับนี่เค้าโครงนะครับ ไปติ๊ก นะครับขั้นที่1ก็คือเราเอา cursor วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ตรงหน้านี้นะ หน้านี้เนาะครับนะหน้าตรงนี้นะครับไปที่เค้าโครงนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ตัวแบ่งนะครับนะ ติ๊กครั้งเดียวนะครับให้เลือกครั้งเดียวนะหน้าถัดไปนะครับกด1ครั้งปึ้งนะครับนี่ มันจะทำการแบ่ง นะครับ แบ่งหน้า นะครับแบ่งสัดแบ่งส่วนนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับนะแบ่งส่วนนะ ทีนี้ถ้าเรา double click เข้าไปดูนะครับนะผม double click เข้าไปดูนะครับ double click ปุ๊บ นะ double click ด้านบนจะเป็นส่วนที่1นะครับนี่ไหมส่วนที่1นะครับ นี่คือส่วนที่1อันต่อมาก็คือส่วนที่2นะครับนี่เป็นส่วนที่2นะครับนะครับนะ ส่วนที่2นะครับมีส่วนที่1กับส่วนที่2นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่1นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราแบ่งแล้วนะครับเรามาคลิกเข้าไปนะครับนะติ๊ก คำว่าลิงก์นะครับนี่ตรงนี้นะครับ double click เข้าไปที่หัวหน้ากระดาษนี่นะ คือเมื่อเราแบ่งแล้วใช่ไหมครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตึ๊ดๆหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นติ๊กคำว่า ลิงก์ไปก่อนหน้านะครับออกนะครับ สาเหตุที่ติ๊กตรงนี้เพราะว่าเราจะแบ่งส่วนแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้ เพื่อที่จะ ไม่ให้ ลิงก์หากันนะครับกดหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับเพื่อเอาลิงก์นี้ออกนะครับ จากนั้นเรากดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็น2ใช่ไหมครับ อันนี้หน้านี้จริงๆหน้านี้ก็จะเป็น หน้า5นะครับหน้า6นะครับหน้า7ใช่ไหมครับ เราสามารถเข้าไปแก้ไขนะครับก็คือ ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาเนาะจากนั้นเราไป หมายเลขนะครับนี่หมายเลขนะครับจากนั้นไปที่ปรับแต่งนะครับจัดรูปแบบ หมายเลขหน้านะครับ นี่ก็คือเราสตาร์ทที่6นะครับหน้า6เนาะ ตอบตกลงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น6เป็น7ใช่ไหมครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปกันเนาะนะครับ จริงๆตรงนี้ ก็จะเป็น ปรับแต่งเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข6นะ เริ่มต้นโดย6นะครับ นี่ก็จะเป็น6เนาะเมื่อกี้นี้ผมอาจจะ ขยับเมาส์นิดนึงก็ได้นะ เป็น7ใช่ไหมครับนี่8นะครับ เรียบร้อยนะครับก็หน้านี้ก็จะเป็นหน้า6หน้า7ใช่ไหมครับหน้า8แต่นี้บทที่1เมื่อกี้นี้ผม อาจจะขยับอันนี้ก็จะเป็น1นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บนะ แล้วก็หมายเลขหน้านะครับจัดรูปแบบ อันนี้เริ่มต้นด้วย1นะครับ ปุ๊บ โอเคนะครับ บทที่1นี้เนาะ1 2เห็นไหมครับเป็นหมายเลข2แล้วนะครับหมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5จริงๆเราสามารถลบนี้ออกได้ด้วยนะ ก็คือ นี่ลบแล้วนะ กดเครื่องหมายลบ delete นะครับ นี่ก็จะเป็น6นะครับก็คือ4 5 เนาะ ทีนี้แสดงว่าเราต้องมาดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเริ่มต้นโดย 5 นะครับ ตอบตกลงปุ๊บนะ 5 ตรงนี้เนาะอันนี้หมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 6 เห็นไหมครับมันก็จะ นับหมายเลข 7 8 นะครับ 9 10 11 ตรงนี้เราก็หั่นครึ่งเหมือนเดิมนะครับหั่นครึ่งเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น 11 ใช่ไหมครับ ก็คือเราก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับนะ จากนั้นก็ไปที่ เค้าโครงนะครับ ตัวแบ่งเนาะถือว่าเป็นการทบทวนกันแล้วกันนะครับ ตัวแบ่ง กดหน้าถัดไปหนึ่งครั้ง แค่ครั้งเดียวนะครับ ต้องกดแค่ครั้งเดียว นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ครับ กดหนึ่งครั้ง นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น อันนี้ หมายเลข 11จริงๆไม่ใช่ 11 เนาะ ผมลบ นะครับ อันนี้หมายเลข 10 ใช่ไหมครับ อันนี้ต้องเป็น 11 นะครับ 11 นะครับก็ดับเบิลคลิกปึ๊บปึ๊บนะครับ ไปที่หมายเลข จัดรูปแบบ นะครับ แล้วก็เลือกเริ่มต้นใน 11 นะครับ ตอบตกลง ปึ๊บในเป็น 11 12 นะครับ อันนี้คือเกิดจากการแบ่งหน้านะครับนะ13 14เห็นไหมฮะนะ โอเคทีนี้เราก็ มาดูเนาะ10 11 12อันนี้คือการทำในการ พูดง่ายคือสรุปเนาะ เทคนิคในการทำก็คือเราใส่หมายเลขเข้าไปนะครับก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นว่ามีการ ใส่หมายเลขเนาะแล้วก็ทำการแบ่งหน้านะครับนะ แบ่งเป็นส่วนนั่นเองนะครับนะวิธีการเช็คง่ายๆ คือดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บๆนะครับ เราก็จะเห็น นี่คือส่วนที่ 1 ด้านบนจะเป็นส่วนที่ 1 ด้านล่างจะเป็นส่วนที่ 2 อันนี้คือเกิดจากการแบ่งนะครับ แล้วผมจะมีเทคนิคดีๆนี่มาฝากนะครับ ก็ติดตามนะครับนะ แล้วผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากเสมอๆนะครับ สวัสดีครับ